เศร้า เป็นคนเอาพอลลิตินไปให้ผมทานเป็นทั้งชุดจุดย่อยและผมทานแค่วันละครั้งคือตื่นนอนมาก็ทานเป็นกิจวัตรประจำวันมา ประมาณปีเกือบ2 ปีแล้วที่ทานมา และผมก็ยังยืนยันตรงนี้ครับว่า ผมทานแล้วทำให้ผมเองทำงานแบบปกติ ผมไปเช็คเลือดเช็คเบาหวานเช็คร่างกายประจำปีผมก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับร่างกายตัวเองล่าสุด คุณแม่ผมเป็นสโตรกครับ เป็นเส้นโลหิตในสมองตีบ สลบไป2 เดือนหลังจากที่แม่ฟื้นคุณหมอก็บอกว่า แม่ เป็นได้แค่เจ้าหญิงนิทรา ต้องเฝ้าดูแลตอนนั้นยังไม่ได้ทานนะครับก็พาแม่กลับมาบ้านผมก็นำไปให้คุณแม่ทานด้วยเสร็จแล้วแม่ก็ดึงสาย จมูกที่ให้สายยางให้อาหารทางจมูกออก แล้วก็กินข้าวเองกินข้าวเองได้แม่ไม่ได้ฝึกกลืนนะ กินเลยเคี้ยวเลยกลืนเลยแล้วก็ไปเย็บคอที่ ใส่ท่อหายใจ ปรากฏว่าปัจจุบันนี้แม่ลุกขึ้นนั่งเองได้ คนอย่างเอกชัย ศรีวิชัยผมพูดได้เลยจ้างผม10 ล้านผมก็ไม่พูด ถ้าของมันไม่ดีจริง